สวัสดีกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะมารีวิว เจ้ารถคันนี้นะครับสีแดงเจิดจ้านี่นะครับ เรามาดูกันใกล้ๆนะครับว่า มันคือ รุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับโฟกัสเข้าไปหน่อยนิดนึงนะฮะ สวยงามมากเลยฮารุฮาหลามากเลยนะฮะคันนี้ นี่เดี๋ยวผมหมุนดูซะก่อนเดี๋ยวเบอร์เบอร์ยี่ห้อไว้ให้ก่อนนะครับอ่า อ่า ฟึบฟึบฟึบ นี่เสร็จแล้วเราก็มาดูยี่ห้อกันนะครับ ชึบ เห็นไหม เป็น LAND ROVER นะครับอ่า LAND ROVER เจ้าคันนี้นะ โฟกัสไกลกันไปเกินไปหรือเปล่าโอเคเอาใหม่นะครับอืม LAND ROVER คันนี้นะ วัสดุนะครับวัสดุ วัสดุของผม เป็นเหล็ก ทั้งคันเลยนะครับอันนี้เป็นเหล็กทั้งคันเลย สวยงามมากคงทนถาวรนะครับ นะ ดูรายละเอียดอ่าส่วนล้อก็เป็นเป็นยางนะครับเป็นยางนะเมติกะเมติกะแม็กนะครับเนี่ย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับ นี่ กระจกใสเลยนะครับ อ่าบานนี้จะเปิดโล่งนะครับ เรามาดูกันว่า เปิดประตูแล้วเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้นะ ความสามารถพิเศษของมันนะครับ อ่า เปิดประตูแล้วจะเกิดเสียงและเกิดไฟนะครับ เห็นนะโอเคนี่ มีความสามารถพิเศษด้วยนะครับ นี่ เล่นกันเพลินเลยนะฮะ นอกจากจะแข็งแรงแล้วก็ มีออปชั่นพิเศษนะครับ มีเสียงด้วยนะครับตอนที่เราเปิดประตูนะ อ่า อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ สวยงามนะผมชอบมากเลยคันนี้ นะครับ รายละเอียดดีเลยนะครับดูดิ สีก็ทำมาเนียนสีทำมาเนียนเลยแหละนะ ไม่มีจุดด่างพร้อยเลยนะครับสี มีประกายเพชรด้วยนะครับ เป็นหย่อมๆ เป็น ไม่ใช่หย่อมๆสิ เป็นประกาย นิดๆนะครับ อ่า โอเค ครับเจ้านี้ผมก็วางไว้ก่อนนะครับ อ่า ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็กดเข้าไปติดตามที่ Facebook ผมได้นะครับ อ่า ใต้ อ่า คลิปนี้มันจะมีลิงก์อยู่นะครับ ก็คลิกเข้าไปตรงแฟนเพจนะครับ ก็ มีอะไรก็สอบถามกันเข้าไปได้นะครับ อ่า แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe คลิปบน YouTube ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ติดตาม อ่า คลิปใหม่ๆผมเอาอะไรมารีวิวก็จะได้เห็นกัน ก่อนเพื่อนเลยนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ โอเค สวัสดีครับ